สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนั่นเองนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะก็คือการนำจำนวนนะคะสองจำนวนมาเปรียบเทียบกันนะคะเพื่อที่จะทำให้รู้ว่านะคะจำนวนไหนมีค่ามากกว่าจำนวนไหนมีค่าน้อยกว่านะคะหรือนะคะนำมาเปรียบเทียบว่า สองจำนวนเนี่ยมีค่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับนั่นเองนะคะะซึ่งเครื่องหมายที่นักเรียนต้องรู้จักนะคะเดี๋ยววันนี้ที่เราต้องรู้จักนะคะมีอยู่สี่เครื่องหมายด้วยกันนะคะะเครื่องหมายแรกที่นักเรียนต้องรู้จักก็คือเครื่องหมายอ่าเส้นสองเส้นแบบนี้ขนานกันเราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะอ่าอันนี้เท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ อ่าต่อไปนะคะคล้ายๆกันนะคะนั่นก็คือเครื่องหมายอ่าเหมือนกันเลยแต่จะมีขีดทับแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าเครื่องหมายไม่ไม่ มอไอไม่ไม้เอกไม่เท่ากับนั่นเองนะคะอ่าต่อไป นะคะมีอีกสองเครื่องหมายเนาะอ่านั่นก็คืออันนี้เรียนแล้วครูจำได้นะคะครูเคยสอนแล้วตอนเรียนที่โรงเรียนนะคะอ่ามี มีเครื่องหมายที่คล้ายๆกับลักษณะการอ้าปากแบบนี้ อ่าเราเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะคะ มากกว่า อ่าและอีกเครื่องหมายหนึ่งนะคะตรงข้ามกันนั่นก็คือ อ่าเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวทบทวนอีกรอบนะคะอ่าเครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายเท่ากับนะคะเครื่องหมายที่สองคือเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะคะอ่ะเครื่องหมายที่สาม เครื่องหมายมากกว่านะคะและเครื่องหมายที่สี่นะคะนั่นก็คือน้อยกว่านั่นเองนะคะอ่าทีนี้นะคะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาตอบพร้อมๆกันนะคะ อ่าเดี๋ยวครูยกตัวอย่างเนาะ ฟังนะคะเดี๋ยวครูจะเขียนนะคะเป็นรูปมาก่อนนะคะฝั่งด้านซ้ายโอ้รูปหัวใจนะคะ อ่าเดี๋ยวมานับพร้อมกันมีกี่รูปนะคะแล้วก็นี่ก็คือฝั่งด้านขวานั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวมานับพร้อมกันนะคะอ่าฝั่งด้านซ้ายนะคะอ่าเดี๋ยวนับพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามีหัวใจสี่รูปนะคะต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สองอ่ามีหัวใจสองรูปนะคะถ้าครูให้นักเรียนเลือกนะคะครูถามว่า หัวใจฝั่งด้านซ้ายหรือว่าหัวใจสีฟ้านะคะกับหัวใจสีม่วง มีค่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับอ่าครูให้เลือกแค่สองเครื่องหมายก่อนนะคะอันนี้ให้เลือกแค่สองเครื่องหมายอ่าให้เลือกแค่สองเครื่องหมายนี้ก่อนนะคะอันนี้เรายังอันนี้เรายังไม่ต้องดูก่อนเนาะเราแค่เปรียบเทียบว่ามันเท่ากับหรือไม่เท่ากับนะคะอ่านักเรียนสังเกตได้ชัดเลยนะคะฝั่งนี้มีอยู่สี่ฝั่งนี้มีอยู่สองมันเท่ากันไหมคะ อ่าไม่เท่ากันนะคะหรือเราจะต้องเขียนเครื่องหมายนั่นก็คือเครื่องหมาย ไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าเครื่องหมายไม่เท่ากับเพราะฉะนั้นนะคะสี่ไม่เท่ากับสองนั่นเองนะคะอ่าต่อไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ครูมีรูปวงกลมนะคะสีม่วง อ่า และมีรูปวงกลมสี สีฟ้า อ่าทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะพร้อมกันนะคะสีม่วงมีกี่รูปเอ่ยหนึ่ง สอง สามนะคะ ต่อไปสีฟ้ามีหนึ่ง สอง สามอ่าทีนี้ครูให้เลือกนะคะให้นักเรียนเลือกระหว่าง เครื่องหมายเท่ากับและเครื่องหมายไม่เท่ากับอ่า วงกลมสีม่วงวงกลมสีม่วงมีสามวงกลมสีฟ้ามีสามนักเรียนควรเติมเครื่องหมายอะไรคะตรงนี้เท่ากับหรือไม่เท่ากับคะ อ่าเท่ากับนั่นเองนะคะ อ่าถ้าเท่ากับก็คือมันมีค่าเท่ากันนั่นเองนะคะแต่ถ้าไม่เท่ากับก็คือมันมีค่าสองฝั่งเนี่ยไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนนะคะทำเรื่องเท่ากับกับไม่เท่ากับนะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่ เปิดในแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่ เจ็ดสิบสอง เลยนะคะอ่าหน้าที่ เจ็ดสิบสอง เนาะเขาให้นะคะนักเรียนนะคะนับรูปและเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะจากนั้นเปรียบเทียบจำนวนโดยเติมเครื่องหมายเท่ากับและเครื่องหมายอะไรแล้วนะคะตรงนี้ ไม่เท่ากับลงในวงกลมตรงนี้นั่นเองนะคะลำดับแรกเลยนะคะนักเรียนทำยังไงนักเรียนนับรูปก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้ก่อนนะคะฝั่งด้านซ้ายเดี๋ยวนับพร้อมกันนะคะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างข้อหนึ่งให้ดูเนาะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด มีเลขหนึ่งกับเลขแปดนั่นเองนะคะอ่าตอนนี้เราเปรียบเทียบได้หรือยังเอ่ยอ่ายังไม่ได้นะคะเรามีแค่เลข อยู่ฝั่งเดียวนะคะเราต้องอ่าหาเลขอีกฝั่งหนึ่งนะคะนั่นก็คือนับภาพนั่นเองนะคะเดี๋ยวนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ อ่าสิบห้ามีหนึ่งกับ ห้านั่นเองนะคะอ่าเราได้เลขมาสองจำนวนแล้วนะคะต่อไปนะคะตรงนี้ให้เราใส่เครื่องหมายนะคะโดยเราต้องพิจารณาว่าจำนวนด้านซ้ายกับจำนวนด้านขวาเนี่ยมันเท่ากันไหมนะคะอ่าสิบแปดเท่ากับสิบห้าไหมคะ อ่า ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ไม่เท่ากับนั่นเองนะคะจำไว้นะคะคำไม่เท่ากับมันจะมีเส้นอยู่ตรงกลางนะคะเฉียงเฉียงแบบนี้เนาะอ่าต่อไปข้อสองข้อสามข้อสี่ตรงนี้ทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยนับเลขนับภาพนะคะอ่าทั้งสองฝั่งแล้วก็นำมาเปรียบเทียบว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะต่อไป ต่อไปอีกสองเครื่องหมายนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูเนาะอ่า สมมตินะคะอ่ามีรูปอะไรเอ่ย รูปนี้เขาเรียกว่ารูปอะไรคะนักเรียนอ่าสามเหลี่ยมนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ารูปสามเหลี่ยมสีม่วงนะคะอ่าอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง รูปสามเหลี่ยมสีฟ้านะคะ อ่าทีนี้เรามาดูเดี๋ยวมันนับพร้อมกันนะคะอ่า เดี๋ยวสีม่วงนะคะนับดูว่ามีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าห้านั่นเองต่อไปนะคะสีฟ้ามี หนึ่งสองสามนะคะอ่ามี สามนั่นเองนะคะต่อไป นะคะครูนะคะให้นักเรียนเติมเครื่องหมายนะคะเปรียบเทียบว่า ระหว่างนะคะสามเหลี่ยมสีม่วงกับสามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยฝั่งไหนมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเองนะคะอ่าอันนี้รอบนี้เราจะไม่ไม่ดูเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับแล้วนะเราจะดูแค่เครื่องหมายมากกว่ากับเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองลักษณะมันคล้ายๆกันเลยนะคะอ่านักเรียนจำง่ายๆถ้าสมมุติว่ามันอ้าปากเนี่ยอ่าอ้าปากไปฝั่งด้านซ้ายนะคะเราจะเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่านั่นเองนะคะแต่ถ้ามันอ่าอันนี้เห็นไหมมันหันตูดให้อ่าตูดของมันนั่นเองมันหันตูดให้กับด้านหน้าหรือว่าหันตูดให้กับด้านซ้ายเนี่ยก็คือน้อยกว่านั่นเองนะคะอันนี้น้อยนะ อันนี้น้อยกว่า อันนี้มากกว่านะคะ อ่าทีนี้ครูถามนักเรียนนะคะเวลาพิจารณาว่าใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะให้เรายึดยึดด้านซ้ายเป็นเกณฑ์นะคะอ่าสอง สอง สองจำนวนนี้นะคะอ่าทีนี้อันนี้ด้านซ้ายห้าด้านขวาสามนะคะอ่าทีนี้เวลาเปรียบเทียบเราต้องดูด้านซ้ายสิดูด้านซ้ายว่าห้าเนี่ยมันมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าสามคะห้าเนี่ยมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าคะ มีอยู่ห้า กับมีอยู่สามอ่าห้าเนี่ยมันมากกว่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะอย่าลืมนะคะยึดด้านซ้ายนะเราดูด้านซ้ายนะว่ามันมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าด้านขวานะคะเราถึงจะใส่เครื่องหมายเหล่านี้ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวอีกตัวอย่างหนึ่งอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่า อ่ารูปดอกไม้นะคะ อ่ารูปดอกไม้นะคะด้านซ้ายมีสองด้านขวามีสามนะคะอ่าทีนี้นะคะเหมือนเดิมเวลาเราเปรียบเทียบเรานับเสร็จแล้วเราเปรียบเทียบเราต้องยึดด้านซ้ายเนาะอ่าเรายึดด้านซ้ายนะคะเราดูว่าสองเนี่ยมันมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าสามคะ สองมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าคะอ่าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นน้อยกว่าเราก็ต้อง หันตูดไปเลยนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างนะคะการเปรียบเทียบเครื่องหมายมากกว่ากับน้อยกว่านะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบสามนะคะอ่าหน้าเจ็ดสิบสามเนาะอ่าเดี๋ยวมาทำพร้อมกันข้อหนึ่งนะคะเหมือนเดิมนะคะอันนี้เขาจะให้เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะซึ่งจะไม่เติมเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับแล้วนะอ่าทีนี้เหมือนเดิมนับภาพเลยนะคะ อ่าฝั่งด้านซ้ายมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะ อ่าต่อไป ฝั่งด้านขวามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นั่นเองนะคะอ่าเราได้จำนวนสองจำนวนแล้วนะคะต่อไปเรามาเปรียบเทียบกันเหมือนเดิมครูบอกว่าให้ยึดด้านซ้ายนะคะเรามาดูว่าสิบแปดเนี่ยมันมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าอ่ะคิดดูนักเรียนคิดดูนะคะ อ่าสิบแปดมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านะอ่าแปดดูง่ายๆเลยแปดกับสี่เลขหนึ่งเหมือนกันข้างหน้าส่วนด้านหลังหลักหน่วยเนี่ยมันมีอันนี้แปดอันนี้สี่ แปดกับสี่อะไรมากกว่าคะอ่าแปดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสิบแปดเนี่ย มากกว่าสิบสี่นั่นเองเราก็ต้อง อ่าอ้าปากใส่มันเครื่องหมายมากกว่าอ้าปากไปด้านหน้านะคะน้อยกว่าเนี่ยหันตูดเนาะอ่าอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะต่อไปข้อสอง สาม สี่อันนี้นักเรียนเปรียบเทียบนะคะนับภาพแล้วก็เปรียบเทียบเหมือนเดิมนะคะแต่จะเปรียบเทียบใส่เครื่องหมายมากกว่ากับน้อยกว่านั่นเองนะคะอ่า นักเรียน ฝึกทำเยอะๆนะคะจะได้เก่งนะคะอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ